โอ้ เอาช้อนมาแล้วซิมดูบัด สบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้เมนูเด็ดเพิ่นว่า ตั้งหม้อแล้วก็ตั้งหวดเฮาสินึ่งข้าวแล้วว่านี่ แต่ที่ได้พี่น้อง มีใบตองพร้อม นึ่งปลาค่อใหญ่เด้พี่น้องนี่โอ้นึกว่าสินึ่งข้าวซะดอก นึ่งปลาค่อใหญ่ ใส่ใบกะเพรา
ย่างป้า
ยังป้าไปเก็บเลยครับป้าข้างในนู้นนะ
ใส่เบิดอยู่บ่
ใส่ลงไปเลยครับ เพราะว่าสูตรหนึ่งปลาค่อใหญ่ตัวนี้มันอันนั้นนะพี่น้อง ฆ่าให้มันตายแล้วก็ประมาณ ไว้จักมื้อหนึ่งพี่น้องเฮาจังมานึ่ง ฆ่ามันตายไว้จักมื้อหนึ่งพูดป้าไปข้างในเลยป้าข้างในผู้หลายทั้งต้นในพู้นน่ะ เขาปล่อยไอ้ปลาค่อตายแล้วก็ให้ขึ้นอืดก่อนพี่น้องแซ่บว่าซั่นสูตรนี้
ปลาทู
<laughs> ตายจากมื้อหนึ่งก่อนพี่น้องแต่ว่าหนึ่งนี่แซ่บสูตรนี้
ไว้กา
<laughs> สูตรนี้บอกว่าโอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บ
กินปัก แดงอยู่นะ ที่เห็นเวลาที่กาก็ลองดูว่าจะเด็กด้วยอะไรเที่ยว
โอ้ย
เอามาตักใส่เลยบัดนี้พี่น้อง
ตายแทบไม่ทันหรอก
เสียลงหวดเลยพี่น้อง ปล่อยให้ตายประมาณจักมื้อหนึ่งพู้นแหล้วจังมื้อหนึ่งพี่น้องมันจังแซ่บบ่เชื่อลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหนึ่งบ่พอเอาไปตอง โอ้ใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อยพี่น้อง เครื่องก็บ่มีหยังมีชูรสแป้งนัวคือเก่าแหละพี่น้อง ปลาแดกข่าตะไคร้ขิง ขมิ้น ให้มันเนื้อเหลืองๆจักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เบิด ฝามาปิดว่ะ เอาไปใส่หยังป้า
แกงขนุน
นึ่งปลาค่อนี่ป้านึ่งปลาค่อใหญ่ เนี่ย ปล่อยให้มันตายประมาณมื้อหนึ่งเฮาจังมานึ่งป้ามันจังแซ่บว่าซั่นสูตรนี้ บ่ไปตองลงไป ก็สั่งไปเลยไปเลยไปเลยก็ได้
เนื้อมันก็ไม่หวานนะนี่ปล่อยมันตายก่อน
เดี๋ยวมันยุบลงไปเอง
ป้าบอกสูตรได้วะ
เอาโคก เก่าเฮาไปใส่ละ เดี๋ยวพี่น้องรอลุ้นดูตอน เปิดว่าหน้าตาของนึ่งปลาค่อตายเป็นจั่งใด อันนี้หนักโพดเลยเนาะ เออพวกเขาอยู่หั่น แจ๋ว สมมาพาควรแล้วพี่น้องบัดนี้ เริ่มแล้วบัดนี้ เริ่มเบิ่งหน้าตาบัดนี้
มันสิเบิดแล้วเด้อ
ไฟเข้าไปอยู่
สุกยัง สุกแล้วบ่
ต้องชิมมึงอะ
โอ้น้ำ เบิด
ชิมมึงดู แตะๆมึงดู นึ่งปลาค่อตายอะพี่น้อง มันสุกอยู่บ่
สุกอยู่
คันยังมีกลิ่นคาวก็ยังบ่สุก
สุกแล้ว
เหลืออีกจักหน่อยหนึ่ง
ใส่อัน ใส่น้ำปลาจักหน่อยบ่
จืดบ่
ใส่เกลืออยู่บ่
เออ ใส่อยู่เอาน้ำปลามาสิจ้ะ ปิดไว้อีกรอบหนึ่งพอเลย อ๋อ โอเค เอานี่ขวดนี่ลูกเอาจ้องจ้อง ปิดไว้อีกรอบเดียวพอเลยพี่น้องบัด สุกแน่นอน
มันผู้ใดพักมาใส่
เออลุ้นๆๆๆโอ้ผักสุกหรือบ่ผัก ซิมผักดูลูก ผักก็
เออเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
ขนาดผักก็จน ผักก็จนอ่อนแล้วเนาะ
เละแล้ว
เออโอเค ยกเลยบัดนี้
เดี๋ยวสิบ่ได้เกี่ยว
ยกออกไปเลยลูก
ความ
แจ๋วบัด
ได้แล้ว ขา
เอาลงพี่
ขา
เดี๋ยว
ขา
มา
เทใส่ถาด
เออ
เออถาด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 ก่อน อันนี้ลูก ลองเบิ่งดู ถอกถอกถอกไปนี่ โอ้ เอาช้อนมาแล้วชิมดูบัด โอ้
ปลาคอโดด
ปลาค่อยังบ่ตายเลย
โอ้เหลืองอร่ามเลย
ปลาค่อโดดปลาค่อโดด
คอโดด
เหลืองอร่าม
เอาลง ชิมดู ให้ห้อย
ชิมมันก็แซ่บล้วนแล้วมันเป็นท่าอะไรแนวล่างเกลืออย่างนี้ไม่ขาวดอก
ข้าวอยู่บ่ ข้าวเดียวเบิด
โอ้แซ่บเก่ง
เป๊ะเลยบ่
อืม
โอ้ย
ไม่ขาวดอก
โอ้ข้าวเดียวเบิด
เจ๋วเลย ทีหลังให้มันตายกันแบบนี้นะครับ
แม่นบ่